ซึ่งพวกนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นตัวช่วยแหละ ผมก็เลยคิดว่าเออมันเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย นางเยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอธิบายมามามาแชร์ให้ฟังดีกว่าว่ากินยังไง อันนี้คือ ห้า เอช ที พี นะครับ อันนี้ก็คือเมลาโทนินอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว กู๊ดซันอ่ะ อันนี้อันนี้ซื้อที่ อันนี้ก็คือกินคอลลาเจนแบบผง วิตามิน ดี สาม โปรไบโอติก ขอดูโพยกันนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง lufyyykoon นะครับ หลายๆคนที่ติดตามช่องผมนะ ก็จะรู้แหละว่าผมเป็นคนชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นใช่ไหมแล้วก็หลังๆก็จะมีความแบบว่าชอบดูแลตัวเองออกกำลังกายฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่าพอเราฟิตหุ่นแล้วหุ่นดี แล้วเราดูแลตัวเองอะนอนหลับเพียงพอผิวดีหุ่นดีหน้าดี เวลาเราใช้เสื้อผ้าแฟชั่นหรือว่าแบรนด์เนมแล้วถ่ายรูปอะเราก็จะรู้สึกว่าเออ แม่งสวยขึ้นจริงๆว่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่แฟชั่นแล้วมันก็ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายการดูแลตัวเองพักผ่อนเพียงพอคือกินคลีนอย่างเดียวสิ่งที่ผมกินนะมันก็ไม่ใช่แค่นั้นจริงๆผมก็มีแบบตัวช่วยเป็นอาหารเสริมที่ผมทานนะเนาะซึ่งพวกนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นตัวช่วยแหละ ผมก็เลยคิดว่าเออมันเยอะมากเลยอ่ะมันเยอะมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวหั่นให้ดูเนี่ย นางเยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอธิบายมามามาแชร์ให้ฟังดีกว่าว่ากินยังไงคือผมทำการบ้านมาบ้างก็เป็นข้อมูลประกอบไปลองดูแต่ว่าไม่ต้องกินตามทุกตัว เพราะว่าผมไม่ใช่หมอคืออาหารเสริมมันอาจจะ work กับมันมันอาจจะดีกับร่างกายคน บางคนก็ได้ฉะนั้นเนี่ยต้องต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะเออแล้วก็อาหารเสริมที่ผมจะมาแชร์ทั้งหมดวันนี้ก็คือผมไม่ได้กินหนึ่งวันนะครบทุกอย่างคือบางวันก็ไม่ได้กินเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญ ผมมันไม่ใช่หมอฉะนั้นอันนี้ควรจะปรึกษา คนรู้ผู้รู้คุณหมอหรือว่าศึกษาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะครับอย่ากินตามผมนะคือไม่ไม่ได้สปอนเซอร์อ่ะเออแต่ว่าถ้าเกิดผมจะปักลิงก์ affiliate เอาไว้ถ้าเกิดใครอยากตามก็ไปลองตามกันได้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะจะได้ง่ายขอขจัดแจงแป๊บโอเค มาตัวแรกอันนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่า กลุ่ม การนอน อารมณ์ ความเครียด มันไม่ใช่ยาคลายกังวลนะ แล้วมันก็ไม่ใช่ยานอนหลับด้วย แต่ว่าผมก็มีการกินบ้าง เพราะว่าการนอนหลับที่ดีอ่ะ มันแบบ มันเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ และยิ่งถ้าเราแบบออกกำลังยกเวทอย่างเงี้ย การนอนที่ดีอ่ะ มันจะทำให้ร่างกาย recover ได้เร็ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงหุ่นเราก็จะดี คือถ้านอนไม่ค่อยดีอ่ะ น้ำหนักมันจะเพิ่มไขมันจะตามมา ซึ่งผมก็มีตัวช่วยเรื่องการนอนหลับ แล้วก็ทำให้เรื่องอารมณ์นั้นมันเกี่ยวเกี่ยวนั่นกันนะ ให้มันแบบ ไม่เป็น anxiety ได้ง่ายอ่ะ ไม่ เออ ไม่ได้เป็น depression ได้ง่าย โอเค มาเริ่มตัวแรก อันนี้คือ ห้า เอช ที พี นะครับ เป็นอาหารเสริม ไอ้ ห้า เอช ที พี มันเป็น เหมือนมันเป็นสารตั้งต้นของ อ่า การผลิตฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเซโรโทนินนะมันจะทำให้เรารู้สึก สงบผ่อนคลายอารมณ์ดี อันนี้ผมก็จะกิน ทุกวันเลย มันเป็นอาหารเสริมที่มันไม่ได้เป็นยา อันนี้มันก็จะมีความเบาๆ เหมือนแบบทำให้มูดเรา ผ่อนคลาย ไปทั้งวันอ่ะ ทำอะไรมันก็จะไม่ได้แบบ ไม่ได้ upset ยากอ่ะ เออ แล้วก็นอนหลับดีด้วย อันนี้ก็คือดีนะครับ ผมทานทุกวันเลยอันเนี้ย ห้า ห้า เอช ที พี ตัวถัดมาจะแรงขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็คือเมลาโทนิน อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเมลาโทนิน ห้า มิลลิกรัม มันก็มีหลาย หลายมิลลิกรัมเนาะ อันนี้มันจะมีความ เหมือนเป็นยานิดนึงก็คือแรงขึ้นมาหน่อย ก็คือทานแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับ ไอตัวเมลาโทนินอันนี้มันก็เป็น ขอดูโพยกันนะ มันเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติแหละ ที่ทำให้เรา นอนหลับ ได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมก็จะกินบางวันที่รู้สึกว่าเราต้องการการนอนหลับ แต่ว่าการกินน่ะผมก็จะต้องดูว่าตอนเช้าผมต้องตื่นเช้าไหม คือถ้าต้องตื่นเช้าอ่ะ ผมก็จะอาจจะไม่ทาน เพราะว่าตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันแอบแรง แล้วมันอาจจะมีความตื่นมา ถ้าต้องตื่นเช้าเราอาจจะมีความงัวเงียนิดนึง เออ แต่ว่าอันนี้ก็คือดีแรงกว่า ห้า เอช ที พี นะครับ ตัวถัดมาเนี่ย อันนี้ได้มาที่น่าจะที่อังกฤษมั้ง เป็น ซี บี ดี Gummy ก็คือเป็นเนื้อมันก็จะเป็นเนื้อกัมมี่เลย สารสกัดจาก เอ่อ กัญชง มันก็จะเป็นแบบ กัมมี่สี สีม่วงๆอย่างเงี้ย เออ ก็เคี้ยวก่อนนอน ส่วนตัวผมว่าดีมาก คือมันดีมีความแบบ มันมีความเคลิ้มแล้วก็หลับ แล้วก็หลับลึกด้วย หลับง่าย หลับลึก แล้วก็ตื่นมาไม่มึน อันเนี้ยรู้สึกว่าสำหรับผมนะ ดีสุดเลย คือมันไม่ได้แรงขนาดเมลาโทนิน แต่ว่ามันก็ดีกว่าไอ้ ห้า เอช ที พี แน่ๆ ข้อเสียของมันคือมันเป็นมันเป็น gummy ไง มันจะมีความแบบอร่อยเคี้ยวหวานๆ มันก็จะแบบผมว่ามันอาจจะเร่งน้ำย่อยให้ออกมาได้ตอนก่อนนอนอ่ะ ก็อันนั้นคือข้อเสียจริงๆแล้วเราไม่ควรกินอะไรดึกๆเราไม่ควรไปกระตุ้นให้ร่างกายมันเกิดน้ำลายหรือเกิดการย่อยใช่ป่ะ อันนี้มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น กินในบางวันนะครับ ตัวถัดมานี้เป็นแมกนีเซียมไกลซิเนต ก็คือแมกนีเซียมอ่ะมันก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วว่าผมทานแมกนีเซียมตัวนี้เพราะว่าผมเล่นเวทใช่ป่ะ การยกเวทและการยกเวทเนี่ยบางที ตอนนอนอ่ะเราก็ต้องการให้มันฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ย มันก็เป็นแร่ธาตุหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อตรงนั้นได้ อันนี้ก็จะกิน ทุกวันนะ อืม จบไปแล้วกับกลุ่มอารมณ์ดีกลุ่มนอนหลับใช่ไหมกลุ่มถัดมาก็จะเป็นกลุ่มแบบกลุ่มงานผิว กินเพื่อเพื่อผิวที่ดีเป็น มีสุขภาพที่ดี อันแรกอันเนี้ยก็คือกินคอลลาเจนแบบผง อันนี้ยี่ห้อ เมจิ อันนี้ซื้อตอนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็มีหลากหลายแหละ อันเนี้ยผมว่าเอาจริงๆผมว่ามันไม่ค่อยอร่อย เป็นผงแบบ ไม่มี ไม่มีรส แต่ว่ามีกลิ่นกลิ่นคาวปลานิดนึงอะแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีสารเจือปนเยอะก็เลยกิน แต่ว่ามันไม่ได้กินง่ายนะ คือเคยกินบางตัวแล้วบางตัวมันก็จะอร่อยกินง่ายกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือดีในแง่ที่ว่าคิดว่ามันบริสุทธิ์ เออมันอาจจะแบบมีความกินยากนิดหน่อย ผมก็กินอันเนี้ยตอนเช้า ทอนท้องว่างทุกวันเลยชง ใช้ช้อนตักชงกับน้ำแล้วก็ดื่ม อันนี้หลังจากที่กินน่ะก็รู้สึกว่าผิวแน่นขึ้น อืม ผิวแน่นขึ้นแล้วก็แบบพวกเล็บผมอะไรเงี้ยก็ก็ดีขึ้น อันนี้ก็คือดีครับเป็นคอลลาเจนนะ ตัวถัดมานี้เป็น ชื่อว่า Slow Glow อันนี้ซื้อที่โอลิฟยังที่ที่เกาหลี อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำหล่น เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบจอลลี่แบร์ คือสิ่งเนี้ย มันอร่อยมาก ทุกคนมันอร่อย เออ คืออันเนี้ยกินเพราะว่าอร่อยอ่ะ อืม มันมีความแบบเหมือนเยลลี่ส้มน้ำผึ้งเบาๆอ่ะ อยากจะกินวันละหลายชิ้นแต่ว่าฉันว่ามันแพงแล้วมันก็ไม่ควรกินเยอะขนาดนั้น อันนี้ช่วยเรื่องอะไร อันนี้มันจะมีเป็นวิตามินซีแล้วก็มีกลูตาไทโอนนะครับ มันก็จะทำให้แบบผิวกระจ่างใส เออ ก็ ก็ดีผมก็กินอันเนี้ย ไม่ได้ทุกวันนะ ก็แล้วแต่นะกินในช่วงที่แบบรู้สึกว่า อยากให้ดูแลผิวให้มันดีขึ้น แต่ว่าคอลลาเจนกินทุกวันนะครับ ตัวถัดมาก็จะมีความเป็น gummy ชื่อว่า กู๊ดซันอ่ะ อันนี้ อันนี้ซื้อที่ อันนี้ซื้อที่ปารีสที่ชาวเซอร์โกสนามบินดิวตี้ฟรีนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีที่เมืองไทยหรือเปล่า ก็เป็น gummy เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยไม่ไม่ได้อร่อยเท่าของเกาหลี อันนี้มันก็จะเป็น gummy รูปดาว แล้วก็แข็งแข็งกว่า มันก็จะเป็นแบบมีเป็นวิตามินที่มีวิตามิน E แล้วก็มีพวกเบต้าแคโรทีน มีแบบ antioxidant อะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าไปอ่านอ่ะ มันก็จะเป็นแบบมีเซเลเนียม มีวิตามิน E เป็นแบบวิตามิน boost ที่ไว้แบบป้องกันแดดอะจากภายใน ผมก็จะกินอันเนี้ยในช่วงที่รู้สึกว่าเราไปเจอแดดเยอะ ก็คือเป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ กันแดดสำคัญกว่านะ การทากันแดดอ่ะสำคัญ ซึ่งอันเนี้ยยังผมยังแนะนำว่า ในยุคสมัยเนี้ย ถ้าเราจะต้องทาสกินแคร์แค่หนึ่งชิ้นน่ะ เราควรจะเลือกทากันแดดนะ เพราะว่าการบำรุงมันก็คือบำรุง แต่ถ้าบำรุงไปแล้วแต่เราไม่ได้ปกป้องอ่ะ ก็พังอยู่ดี ผมก็จะทากันแดด ซึ่งกันแดดมันก็มีหลายแบบนะ ทั้งแบบ physical แบบ chemical แบบไฮบริด ซึ่งผมกำลังพัฒนาตัวอย่างกันแดดอยู่นะครับ ที่มันจะปกป้องได้ดี แล้วก็ให้เป็นงานผิวแบบธรรมชาตินะ ซึ่งกำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ก็เริ่มมีการ แจกตัวอย่างไปให้แฟนคลับที่ได้ลองใช้อ่ะ แล้วก็รวบรวมคอมเมนต์เดี๋ยวพยายามปรับปรุงอยู่ อ่ะเรื่องนั้นก็คือกันแดดการปกป้องผิวจากแสงแดดจากมลภาวะผ่านการทาครีมถูกป่ะ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นการดูแลจากข้างในเป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็สู้กับแดดได้ ก็จะมีพวกวิตามิน E พวกอะไรพวกเนี้ยนะ ผมก็จะกินในวันที่จะไปออกแดดนะครับ ตัวถัดมา อันนี้คือ โค คิว เท็น โค คิว เท็น อันเนี้ยแพง เป็นอาหารเสริมที่แพง แต่ว่าก็กินเพราะว่ามันเป็นสารที่เป็น antioxidant แบบตัวสำคัญน่ะ ที่มันช่วยให้แบบเซลล์อ่ะผลิตพลังงานได้ดียิ่งขึ้นนะ อันนี้ผมก็จะกินคู่กับ Fish Oil ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง Fish Oil ก็มีนะ อันนี้ อันนี้เป็นกลุ่ม กลุ่มงานผิว กลุ่มถัดมา กลุ่มถัดมาก็เป็นวิตามินทั่วๆไป ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มดูแลตัวเองแล้วก็คิดว่าถ้าจะต้องเลือกทานทานอะไรบ้าง ก็ง่ายๆเลย ตัวแรกเป็นวิตามินซีนะครับ วิตามินซีมันก็สำคัญเพราะว่าวิตามินซีมันช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันการเป็นหวัดได้ ถูกป่ะ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีระดับหนึ่งเนาะพื้นฐาน แต่ว่าต้องข้อควรระวังคือมันมีความเป็นแบบกรดนิดนึงอ่ะ ก็อาจจะต้องทานพร้อมกับอาหารไม่ควรทานตอนท้องว่างนะครับ ผมก็จะกินอันเนี้ยทุกวันเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันก็ตั้งแต่มีโควิดเอ่ยมี พี เอ็ม เอ่ยเราก็พยายามบำรุงร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรงก็กินวิตามินซีนะ อันนี้ก็คือวิตามินซีพื้นฐาน ถัดมาเป็นวิตามินดี วิตามินดีสาม คืออันเนี้ยจุดกำเนิดมันคือไปตรวจสุขภาพประจำปีใช่ป่ะ แล้วแบบหมอคุณหมอเขาก็ทักว่าแบบเออวิตามินวิตามินดีต่ำ แบบเขาก็เลยจัดวิตามินดีมาให้ คือก็เลยเมาส์กับหมอแล้วหมอเขาบอกว่าคนไทยเป็นกันเยอะ คือคนไทยอ่ะ กลัวแดดถูกป่ะ เพราะว่าเออแดดเมืองไทยมันโหดอ่ะมันคือนรกอ่ะ ซึ่งพอพอเราไม่ค่อยเจอแดดเราอยู่ในร่มเยอะอ่ะเราก็จะขาดวิตามินดี ซึ่งวิตามินดีอ่ะมันสำคัญในแง่ของการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องระบบ ข้อต่ออะไรของเราเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่ง วิธีการสร้างวิตามินดีอ่ะที่ดีที่สุดก็คือต้องไปรับแดด แต่แดดอ่ะมันก็ต้องเป็นแดดแบบ ถ้ากรุงเทพในเมืองไทยอาจจะแบบหกโมงครึ่งอ่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเผาไหม้แล้วเป็นจุนไม่ไหวแล้ว ซึ่งเราไม่ไหวถูกป่ะ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเราก็ต้องทากันแดดอีกแล้วเห็นไหมกันแดดเป็นตัวปกป้องผิว แล้วทำให้เราอ่ะออกไปใช้ชีวิตภายนอกได้ รับวิตามินดีได้ แต่ว่ากันแดดที่ดีมันก็ต้องเป็นกันแดดที่ทาแล้วมันแบบ ทำให้เรามีผิวสุขภาพที่ดี ต้องเป็นกันแดดงานผิวระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเราไม่ทากันแดด เราก็ต้องดูแลบำรุงจากภายในด้วย ซึ่งคือวิตามินดีนะ อันนี้มันก็เป็น ดี สาม เป็น ห้าพัน ไอ ยู อันนี้ผมทานบ่อย แต่ว่าไม่ได้ทานทุกวัน ผมทานแค่วันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์พอเสาร์อาทิตย์ไม่ได้กิน อันนี้ก็จะเป็นความแบบ เออ เป็นเม็ด เป็นเม็ดแบบเหมือนน้ำมันปลา เม็ดเล็กๆนะครับ เป็นน้ำมัน อ่ะ จบเรื่องวิตามินพื้นฐาน ถัดมาก็เป็นเรื่องระบบขับถ่ายเหรอ เออ พวกแบบ พวกโปรไบโอติกอะ พวกกินแบบช่วยให้จุลินทรีย์ในลำไส้แบบ เติมจุลินทรีย์เข้าไปในลำไส้อะ พอเรามี น้องๆอยู่ในลำไส้ที่ดีอะ น้องๆเหล่านี้ก็จะช่วย ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ทำให้แบบเราย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น ทำให้ลดการอักเสบจากอาหาร เพราะที่เรากินอย่างอื่นเข้าไปอ่ะ มันก็ไปสะสมน้องๆแบคทีเรียพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ของน้อง ทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น ลดการเจ็บป่วยได้ง่าย ไม่ค่อยป่วยอ่ะ พูดง่ายๆ ซึ่งผมกินตัว โปรไบโอติก นะครับ อันนี้เป็นของ พูริตานพรายอ่ะ เออ ก็เป็นเม็ด เป็นเม็ดสีขาวๆแบบเนี้ย ผมก็จะกิน ตอนท้องว่าง ก่อนกินอาหารเช้า ทุกวันเลยอันนี้กินทุกวัน เติมน้องเนี่ยเขียนว่าหนึ่งร้อย million live culture จุลินทรีย์เขาอยู่เป็น culture ใช่ป่ะ เออ ก็เป็นแบบหนึ่งร้อยล้าน culture อ่ะ ก็จะกินเข้าไป แล้วก็อันนี้คือเติมจุลินทรีย์ แต่ว่าจุลินทรีย์เขาต้องมีอาหารถูกป่ะ ถ้าเรากินอาหารที่มัน รสจัดๆอ่ะ บางที น้องๆก็จะตายถูกป่ะเราก็ต้องเอาอาหารให้น้องด้วยซึ่งผมก็จะทานสิ่งที่เรียกว่า พรีไบโอติก ถูกป่ะฉะนั้นเราก็จะมี โปรไบโอติก แล้วก็พรีไบโอติก อุ้ย ป้าอยู่ไหนอ่ะ โปรอ่ะก็คือน้องๆจุลินทรีย์ พรีก็คืออาหารของน้องซึ่งตัวพรีอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเม็ดเคี้ยว chewable ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเม็ดเคี้ยวอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ จะบอกว่า อร่อยมาก เออคือ อันเนี้ยอร่อย เคี้ยวแล้วแบบอร่อยมีความสุขเหมือนอันเนี้ยอันนี้ที่ที่บอกไปที่เป็นกัมมี่ของเกาหลีอ่ะ เนี่ยสโลโกลอร่อยสองสิ่งนี้คืออร่อย อืมอันนี้คือกลุ่ม อ่าพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะครับพวกแบบงานผิวระบบขับถ่าย ถัดมาเป็นกลุ่มแบบกลุ่มออกกำลังละกลุ่มออกกำลังยก weight แบบทำให้เราพร้อมหรือว่าทำให้เรา recover ได้ จะเริ่มจากตัวพื้นฐานก็คือตัวนี้ ก็คือน้ำมันปลาไม่ใช่น้ำมันตับปลาตัวนี้มันจะมีความแบบมันจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ง่ายขึ้นถูกป่ะลดการอักเสบของกล้ามเนื้อผมก็จะกินอันเนี้ยทุกวันแต่ว่าต้องระวังคือมันอาจจะทำให้เราเลือดออกง่ายนะครับตัวเนี้ยซึ่ง ผมอะ ทานแบบมินิ ก็คือเป็นแบบเม็ดเล็กมิลลิกรัมน้อยมันก็จะเป็นแบบเม็ดใสๆอย่างเงี้ยนะครับเม็ดเล็กๆเพราะว่าไม่ได้อยากกินเยอะเกินไปคือถ้ามันเป็นเม็ดใหญ่มันเยอะเกินเดี๋ยวเลือดเราไหลไม่หยุดไง มีความกลัวก็กินอันนี้ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเขาแนะนำให้กิน คู่กับ คิว เท็น โค คิว เท็น นะครับมันก็จะทำงานส่งเสริมกันเนาะ โค คิว เท็น กับ Fish Oil นะครับ ถัดมาผมก็จะ ทาน กลูตามีน อันนี้ คือกลูตามีนน่ะมันก็จะเป็น กรดอะมิโนแบบหนึ่งที่มันช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังเราเล่นเวท ใช่ครับแล้วก็ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันอันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นผงขาวๆอ่ะ ไม่มีรสไม่มีกลิ่นใช้ช้อนเงี้ยตักตักใส่ shaker สีขาวๆอะไรเป็นผง ก็ก็กินหลัง เฉพาะวันที่ออกกำลัง วันที่เล่น weight ด้วยวันที่เล่น weight เออวันที่ cardio อย่างเดียวอะไม่ ไม่ได้กินนะครับก็จะช่วยให้แบบ กล้ามเนื้อเราฟื้นฟูได้เร็วขึ้นอืม ตอนนี้ไม่อยากปิดยากอะไม่ค่อยชอบเลย ซิปล็อกเนี่ย แล้วก็ อีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือผมก็จะกินตัว อันนี้ เป็น pre workout ก็คือบางทีเราแบบผมกินกาแฟเยอะไงแล้วบางทีก็แบบยังก็ไม่ช่วยก็ยังง่วงอยู่เราก็อยากได้พลังงานอยากได้การตื่นตัวซึ่ง pre workout อ่ะตัวเนี้ยเท่าที่กินมานะเคยลองยี่ห้ออื่นด้วยยี่ห้อนี้ผมกินแล้วผมรู้สึกว่ามัน ตื่นตัวมีแรง กว่าตัวอื่นก็เลยกินตัวนี้นะครับก็อร่อยดี นะ ถัดมาจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบออกกำลังขนาดนั้นนะแต่ว่าผมคิดว่ามันก็มีความเป็นแร่ธาตุจำเป็นที่ทำให้เราแบบมีฟังก์ชันการทำงานออกกำลังได้ดีซึ่งก็คือตัวซิงค์สังกะสีนะครับซิงค์นี่มันก็จะช่วยเรื่องแบบ เรื่องเส้นผมถูกป่ะเรื่องระบบอื่นๆฮอร์โมนเพศชายอะไรเงี้ยผสมผสมกันไปก็ควรจะกินด้วยผมก็จะกินอันเนี้ยทุกวันเหมือนกัน ซิงค์ อ๋อแล้วก็ยังมีอีกอันนึงผมก็กินโปรตีนถูกป่ะคือโปรตีนสำคัญแหละแต่ว่าถ้าบางทีเรากินอาหารธรรมดาแล้วโปรตีนไม่ไม่ไม่ถึงอ่ะผมก็จะเสริมโปรตีนซึ่งจริงๆอ่ะผมก็จะเสริมด้วยการกินเอ่อพวก ไก่ปั่นมากกว่าผมว่าไก่ปั่นมันก็มีความเป็น whole food กว่าเว อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าบางวันน่ะที่ หรือว่าตอนไหนที่เราไปต่างประเทศเงี้ยแล้วการพกไก่ปั่นไปมันไม่สะดวกผมก็จะพกเป็นแบบผงไปซึ่งผมก็จะทานเป็นอัลมอนด์โปรตีนเพราะว่าก็อยากทานโปรตีนที่มันไม่ได้มาจากสัตว์บ้างมาจากพืชบ้างซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นอัลมอนด์โปรตีนแล้วเป็นรสชาไทยก็อร่อยดีประเด็นขึ้นมาอร่อยก็เลยชอบก็จะเอาแบบไปทานตอนแบบเอาไปต่างประเทศเงี้ยเพราะมันก็พกสะดวกใช่ป่ะเราแค่ เปิดเราก็เติมน้ำเขย่าเราก็กินได้เลยอันนี้อร่อยดีก็ โปรตีนก็ใช้ได้นะยี่สิบสี่กรัมแต่อย่าลืมว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วว่าอาหารอาหารหลักอ่ะก็สำคัญกว่าอยู่ดีแต่ว่าอันนี้มันไว้เสริมชื่อก็บอกว่ามันคืออาหารเสริมผมก็ไว้เสริมในวันในในช่วงที่เราคิดว่าเรากินโปรตีนแบบไม่ถึงอ่ะก็จะกินพวกนี้ นะครับ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายเป็นแบบกลุ่มแหกกฎอ่ะคือบางทีบางวันเราก็กินแอลกอฮอล์ใช่ไหมคลิปก่อนหน้าผมเคยพูดไปแล้วว่าแอลกอฮอล์มันมีผลต่อที่คิดนะในแง่ของการคุมหุ่นคือไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าต้องหยุดต้องเลิกนะแอลกอฮอล์มันก็มีมันก็ดีต่อจิตใจถูกไหมชีวิตเราต้องดำเนินทางสายกลางซึ่งผมก็กินแอลกอฮอล์แต่ว่าในวันที่กินแอลกอฮอล์อ่ะผมก็จะ เออกินตัวนี้ เนี่ย anti alcohol complex ก็คือเป็น support alcohol metabolism คืออย่างที่ผมบอกคือแอลกอฮอล์อ่ะมันเป็นพิษ ถูกป่ะแล้วเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหล้าไวน์เบียร์ อะไรพวกเนี้ย ร่างกายก็จะ โฟกัสที่การกำจัดพิษกำจัดแอลกอฮอล์ไปก่อนมันจะทำให้เมตาบอลิซึมหรือว่าระบบการเผาผลาญของเราอ่ะตอนหลังจากที่เราดื่มแอลกอฮอล์มันชะงักมันไม่ได้แบบดีเหมือนปกติ ไอ้อันเนี้ย anti alcohol complex อันเนี้ยมันก็จะไปช่วย ส่งเสริมเมตาบอลิซึมแล้วก็ช่วยขจัดแอลกอฮอล์ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาหน่อยนึงละก็อันนี้ดีไหมไม่รู้ แต่อย่างน้อยก็ก็รู้สึกรู้สึกดีว่าฉันได้กินแอลกอฮอล์แล้ว ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ไม่ต้องตามผมนะนี่ผมก็ไม่รู้มันดีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไปอ่านส่วนผสมอะครับ อันนี้เขาก็จะมีวิตามินซี วิตามินอี วิตามิน บี หนึ่ง zinc เซเลเนียม จะว่าไปมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ผมกินอยู่แล้วเลย คล้ายๆ เออ แล้วก็มีพวก N-acetyl อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ผมว่าอันนี้ก็ก็เป็นตัวช่วยทางจิตใจ แล้วก็ไปลองดูกินมันกินบ้างแล้วก็โอเคนะครับ แพงแต่ว่าแพง แล้วก็อีกตัวนึง อีกตัวนึงบางทีเราแบบกินพวกเนื้อสัตว์เยอะอะกรดยูริกมันอาจจะสูง ผมก็เลยกินตัวนี้ เป็น uric acid control อันนี้ก็คือ support for uric acid balance ก็คือมีส่วนผสมที่ทำให้เราร่างกายเราลดกรดยูริกได้ ซึ่งมันเป็นเป็นสารสกัดจากที่ชื่อว่าอายูริก เออ อันนี้ก็แพง สองอันเนี้ยคือมันเป็นอาหารเสริมที่แบบเสริมเสริมจริงๆอะผมไม่ได้กินทุกวันนะ กินแค่บางช่วงมาโอกาส ฉะนั้นก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันดีแค่ไหน เออ อันเนี้ยไม่ต้องตาม แค่มาเล่าสู่ฟัง ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คืออาหารเสริมที่ผมกินนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ใช่แพทย์นะ อันนี้มันเป็นการลองจากไลฟ์สไตล์ของผมเองที่อยากจะดูแลตัวเองจากทั้งภายในสู่ภายนอกถูกป่ะ แล้วบางทีเราก็หาทางสะดวกอะไปกินอาหารหลัก มันก็ยากที่มันจะได้ของพวกนี้ครบ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นละกัน ถ้าใครอยากไปลองผมแนะนำว่าไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับ Google หรือว่าถามเภสัชถามคุณหมอ ถามคนที่มีความรู้อีกทีก็ได้ว่าเป็นยังไง เพราะว่ากินทุกอย่างรวมๆกันน่ะ บางทีพอมันไปรวมกันน่ะ มันอาจจะไม่ดีกับร่างกายเราก็ได้นะ ต้องศึกษานะ อันนี้ผมก็ศึกษามาบ้างระดับหนึ่งแล้วผมก็ไม่ได้กินทั้งหมดเนี้ยในวันเดียวเดียวกันทั้งหมดผมเลือกกินในช่วงแต่ละสภาวะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ อย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามนะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย